ขอเล่นถึงสิบนาทีหน่อยเถอะ ไม่มากกูก็เห็น
เห็นแบบชัดเจนเลยด้วย อ่ะเพื่อนเอาไป ถ้าเกิด อ่ะ ดีไว้มึงเป็นเพื่อนที่ดีสุดๆเลย เอาปืนนี้มาให้กูอย่างนั้นเหรอ โอ้โห
ยิงยากชิบหาย
รู้จักจอห์นจอห์นวิกมากเกินไปละน้อยเกินไปแล้ว ยูโน่เดอะจอห์นวิกไอ้สัส มีลูกซองแล้วไงเอาปืนพกก็พอแล้ว
สวยพี่สวย
งั้นแม่งเสือกยิงกูไม่โดนตักนัดเลยเฮียลูกซองอ่ะ
อืม
เอ้ยจริงว่ะ
หนึ่งตี้
เสียดายโดนมันช่วยยิงไม่ได้โดน ถ้าเกิดโดนแบบกดคลิกซ้ายแล้วมันแบบ mark ตัวไปเลยอ่ะยิงเข็ม mark ตัว แล้วมันต้องกด E เอาออกอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกมันจะดีมาก
ก็ก็เหลืองใกล้แตก
มันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบน
มึงวาบหนี วาบไปไหนเวนมึงไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะอย่าลืม คิดว่ามึงจะหนี
แตก ทองแตกแล้วกระทองแตกแล้ว
แตก
โว้ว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  ฮ่าเฮียออกเกม เฮ้ยเฮียนี่มันเป็น เพื่อนเราที่มันสายนี่จริงเหรอเฮีย
มีตัวมีตัว อยู่ตรงกูเลยเนี่ย
เอาละเอาละ มึงคิดว่ามึงจะทำอะไร โอ้
มึงจะหนีไปไหนไอ้เวน
อืมอืมขี้
มันไปไหนวะ
ขี้สะเทือน
หายไปละ ไอ้เหี้ยอุ้ย ฮะ โดนยี่อะไร
นี่ไงมาอยู่นี่มาอยู่นี่
อันนึงอันนึง อันนึงมาดิ อยู่ไหนวะ เชี่ยมืดเลย
อยู่แถวนี้ไหม โอ้ยเฮียมันมีตัวแก๊สว่ะ มือที่สามหรือนี่
ไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ยข้างบนก็ยิงจัง ข้างบนมันมีตัวเดียวเปล่าวะ อ๋อ
หนึ่งตัว
มึงโดน
สองตัว สองตัวสองตัวเอ้กูทำให้มันเบืองเบืองกระสุนเล่นอยู่เอ้ย เอ้ย
สองไว้สองไว้สองไว้
สองอยู่สองอยู่สองอยู่มันมันกำลังยิงกู
กูขึ้นไปเลย
โอ้ย มึงรู้ออกเป็นคนอะไรอ่ะ อื้อ
มีแค่สองตัวนะที่เห็นนะ
สองตัวใช่สองตัวสองตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย หมุนอยู่เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ
รอไว้รอไว้
อืม อืมต้องมันทิ้งของอะไรด้วยอ่ะดูดิ เฮ้ย ไอ้แว่นโอเค
ฮะ
มึงใช่ปะ
ใช่กู
มันมาอะไรนี่อยู่ มีตัวหนึ่งฮิวฮิวก่ออยู่มีตัวหนึ่งฮิวก่ออยู่
ไอ้เชี่ยกระสุนหมด ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย มันอยู่ครบละ ขอทองว่ะโอ้ยหล่นละ
กอทองใกล้แตก
โอเค
ตัวหนึ่งใกล้แตกแล้วตัวหนึ่งอะ ตัวเวทมั้ง โอ้ย
เวทเวท
ไอ้เชี่ยผี
มึงชุบกูจริงๆเหรอเพื่อน ถ้าเกิดมึงชุบกูกูก็ไปแล้วนะ กูไม่อยู่ละ
เร็วกว่า ไม่ต้องเดินไม่ต้องเสี่ยง
เพื่อน
มีคนกี่คนวะ หนึ่ง
ไม่รู้ว่ากูเห็นมันเหมือนจะมีแบบคนเหมือนคนขึ้นสลิงอ่ะ
ชิป หายแล้ว
มันไม่ต้องห่วงแว่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาโอ้โหที่กูไม่มีกับไม่มีอะไรเลยนอกจากกระสุนลูกซองกับยานั่นนะกับก่อแล้วก่อก็หมดแล้วทุกอย่างก็หมดหมดแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยพ่อมึงเหอะ แว่นหลังมึงก็มีนะ
หนังมี โอ้
คอนอะ ไปเหอะหนีเหอะไอ้เหี้ย ปล่อย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ใช่ปะ
ได้ได้ได้
โอ้โหหน้าเราเลย
เกาะเกือบแตกเกาะม่วง เกาะม่วงแตก เกือบตายมันเกือบตายเข้าห้าสี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาดิ เชี่ยไหมหมูแม่งอยู่ในหมอกแม่งเลยนี่ไม่ได้
อืม
โดนเพื่อนตัวเองด้วยเนี่ยวะ
สแกนแล้วสแกนแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสองตัว
โอเค สวยแตกหนึ่ง ตายสอง
สวยงาม
หมด
เฮ้ย อีกตัว สามหนึ่งตี้หนึ่งตี้ถอยปะว่าถอยเถอะ
ถอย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 
ถอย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 
โอ้เพื่อนมึงจะบอกไง ว่าแต่กูกูคนตอนเนี้ยแม่งยิงทีเดียวกูตายเลยนะตอนนี้ อาจมีตายเลยนะ ระเบิดไม่มีเลยเว้ย ถอยยาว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  ช่วยเพื่อนแล้วปะ
ไม่ มันมีคนไม่ใช่ฝั่งเราแน่
Oh my god โอ้ย Jesus โอ้เจอคน เสียง โอ้ เปิดก่อนได้เปรียบอีเหี้ย
ๆเอาฟ้า
ชิโดน ก่อแตกไปดิไอ้เหี้ยโดนลุม อืม
โอ้โห
โดนลุม หนีตายมาเจออีกที่
เหนื่อยใจเขามาเจอตรงนี้อีกไอ้เหี้ย
เอ้ย ปึ๊บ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 ชาร์จก่ออยู่เออชาร์จีก่อหลอยหลอยหลอย
อ เรียบร้อยหลอยหนึ่ง
เออเล่นตัวที่ว่าไม่ชาร์จก่ออยู่
ตายแบบไม่รู้ตัวไอ้สัส
เพื่อนเดี๋ยวว่า เฮ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
แจ้งเพื่อนมาแจ้งเพื่อน
ไปละ
ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่